สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับช่อง UFA SLOT นะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ค่าย PG ค่ะ เกมนี้นะคะก็คือเกมกิเลนนั่นเองทุกคน เกมนี้จะบอกว่าช่วงนี้ฮิตฮอตมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ trick กับเกมนี้ดูค่ะ trick ของเรานะคะก็คือว่าถ้าแบบ bet ไหนที่เรารู้สึกว่าน้องแตกแล้วเนี่ยเราสามารถ เพิ่ม bet ได้เลยค่ะ เนี่ยอย่างตะกี้เนี้ยเรา เริ่มต้นที่ bet 5เนาะแล้วก็มา bet 10ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ bet 20แล้วนะคะทุกคนทุกคนไม่จำเป็นต้องรอให้แบบให้น้องอ่ะเข้าฟรีเกมให้นะ คืออาจจะแตกนอกเกมเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราพอมีทุนที่จะ ปรับ bet แล้วอ่ะ ก็สามารถปรับได้เลยนะ แต่ว่าการที่เราจะปรับ bet อะเราก็ต้องดูทุนของเราด้วยนะว่าแบบ คือสามารถไหวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เนี่ย พอปรับ bet เรื่อยๆอะ เกมมันเหมือนจะแตกแบบคือมันจะเข้าได้ง่ายขึ้นอะทุกคน get ปะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเดี๋ยวน้องจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์เนาะมีโปรสมัครใหม่โปรคืนยอดเสียมีหมดเลยค่ะแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงเลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะแบบโดนล็อกยุดหรือว่าอะไรเพราะระบบของเราเป็นระบบออโต้นะคะไม่ผ่านเอเย่น ตอนนี้นะคะเราก็ปรับ bet มาที่ bet 40 แล้วนะทุกคน เรามาดูกันค่ะว่า เนี่ยเห็นป่ะพอมันเข้าเนี่ยแล้วน้องก็จะเข้าฟรีคือเหมือนจะเข้าฟรีให้ง่ายขึ้นด้วยอะ เรามาดูกันนะคะว่า bet 50 เข้าฟรีเราจะได้เท่าไหร่จะมีทุนไป ต่อที่ bet ต่อไปหรือไม่ อีก 8 หมุนนะคะเกมนี้อ๋อแล้วก็เกมนี้นะคะสามารถซื้อฟรีเกมได้นะคะสำหรับใครที่ รอไม่ไหวรอของฟรีไม่ไหวเนี่ยก็สามารถซื้อฟรีเกมได้เลยนะ อีก 6 หมุน ตอนนี้ก็คือได้มา 5,000 แล้วนะ 6,000 จะจบที่เท่าไหร่นั้นทุนของเราตั้งแต่ตอนแรกเราเอามาแค่100 ต้นๆนะทุกคนดูตอนนี้ขึ้นมาหมื่นแล้วนะยังไงล่ะ จากเงินร้อยสู่เงินหมื่น ไม่ใช่เรื่องยากเลยทุกคนลองเอาทริคนี้ไปใช้ดูนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเดี๋ยวน้องจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะ